ที่ของอาจารย์หวงในไต้หวันนะ เป็นการเดินกำลังภายในและทำให้ตัวเนี่ยสั่นไหวขึ้นมาจากข้างใน ดูนะ
น้องกล้วยถ่ายเถอะเดี๋ยวเอาไปให้เหล่าอี
เขาเริ่ม ดูนะ เนี่ยนี่เป็นการฝึกกำลังภายในเราได้มาเห็นที่ไต้หวันตัวนี้อยู่ที่ หัวลำโพงไทเป นะให้ท่านคนไทยทั้งหลายได้ดูไว้เป็นวิทยาทาน เป็นการฝึกซึ่งเขาเนี่ยอายุเกือบ70แล้ว แต่หน้าตายังสดใสแดง เปล่งปลั่ง เนี่ยนี่เป็นการเคลื่อนไหวจากกล้ามเนื้อภายในซึ่งไม่สามารถจะควบคุมได้ นะ เป็นกำลังลมปราณที่ปรากฏออกมาให้เราเห็นได้ด้วยสายตา เป็นการฝึกตัวท่านเองนะ เราขออนุญาตให้เขาแสดงให้เราดูเพื่อเป็น ความรู้สำหรับคนไทยที่จะฝึกต่อไป จะฝึกยังไงก็มาเรียนรู้ที่ไต้หวันนะ
没有，他常常来。
啊，坐这边也可以哈。啊，你压
เป็นการ นั่งตรงนี้ก็ได้
不住，压不住啊。啊，也可以坐在地上。我在地上也可以哈。在地上不用松盘，就这样就好了。
นั่งกับพื้นก็ได้
ส่วนตันค่ะ
谁谁要来压也压不住，对不对？